สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูอิ๋วจะพามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะอ่ะให้นักเรียนหยิบหนังสือ แบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์มาเลยค่ะเล่มนี้นะคะ อ่ะแล้วก็ให้นักเรียนเปิด มาหน้าที่ ห้าสิบสามค่ะ ห้าสิบสามนะคะหน่วยที่สองวันนี้เราจะเข้า บทเรียนในหน่วยที่สองคือการบวกจำนวนนับสองจำนวนนะคะที่มีผลบวกไม่เกินเก้านะคะ จะเป็นอย่างไรมาดูกันมาดูในเนื้อหากันเลยค่ะ อ่ะ ผลบวกจำนวนสองจำนวนนะคะ จะให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะอ่ะดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างหน้าที่ห้าสิบห้านะคะ จะมีผลบวกแบบแนวนอนอ่ะแนวนอนบวกกันจำนวนที่หนึ่ง กับจำนวนที่สองอันนี้คือเลขสองจำนวนนะคะจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองนะคะคือเลขสองจำนวนมาบวกกัน และเท่ากับสี่เหลี่ยม ตัวอย่างนี้จะเป็นการเขียนในลักษณะการบวกเลขเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะกรอบสี่เหลี่ยมนี้เราจะไม่ใส่ผลลัพธ์ลงไปนะคะเพราะว่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ส่วนวิธีทำ จะทำแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้เป็นวิธีการเขียนแบบแนวนอน เป็นการหาผลบวกสองจำนวนแบบแนวนอนนะคะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะคะถ้าบวกได้แล้วนะคะบรรทัดที่สองคือถ้าบวกได้แล้วให้นักเรียนใส่ผลลัพธ์ลงมานะคะบรรทัดนี้จะเป็นวิธีการบวกแบบ อ่ะเขียนแบบ ประโยคสัญลักษณ์นะคะประโยคสัญลักษณ์ช่องสี่เหลี่ยมช่องผลลัพธ์เราจะไม่ใส่ผลลัพธ์ลงไปนะคะข้อนี้จะเป็นวิธีการเขียนแบบ ประโยคสัญลักษณ์ นะคะอ่ะส่วนบรรทัดนี้จะเป็นวิธีการบวกเลขสองจำนวนที่ใส่ผลลัพธ์ออกมานะคะที่ใส่ผลผลบวกออกมา ต่อมา ต่อมาจะเป็นวิธีการบวกแบบแนวตั้ง นะคะเป็นวิธีการบวกแบบแนวตั้งนะคะสองบวกหนึ่ง เท่ากับสี่เหลี่ยมตรงนี้เขาเรียกว่าการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะประโยคสัญลักษณ์นี้เราจะไม่ใส่ผลลัพธ์ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะวิธีการทำเราจะตั้งเลขเป็นแนวตั้งนะคะให้หลักหน่วยกับหลักหน่วยให้จำนวนสองจำนวนเนี้ยมันตรงกันนะคะ มันตรงกันแล้วแล้วให้นักเรียน เขียนเครื่องหมายบวกไว้ตรงกลางระหว่างสองจำนวนนะคะ อ่ะและก็บวกเลขให้ตรงกันนะคะ บวกเลขเป็นแนวตั้ง อันนี้เป็นวิธีการบวกเลขสองจำนวนที่อ่ะผลลัพธ์ไม่เกินเก้านะคะ อ่ะมาดูเลยค่ะ ว่าแบบฝึกหัดของเราจะทำอย่างไรนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง อ่ะโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ เขียนคำตอบลงในช่องนี้ ลงในช่องนี้ที่เขากำหนดให้นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะคะ แม่สุนัขหนึ่งตัวกับลูกสุนัขสามตัว มีสุนัขทั้งหมดกี่ตัว อ่ะ เลขที่เขากำหนดให้คือเลข เลขอะไรคะ เลขที่เขากำหนดให้ อ่ะ เลขหนึ่ง กับเลขสาม นะคะ เป็นการบวกเลขโจทย์สองจำโจทย์เลขสองตัวนี้นะคะ อ่า ถ้าเขาบอกว่า ทั้งหมด ทั้งหมดคือเอาไปรวม ทั้งหมดคือเอาไปรวม คือเอาไปบวก เอาเลขสองจำนวนนี้มาบวกกัน นะคะ อ่ะ แม่สุนัขหนึ่งตัวกับลูกสุนัขสามตัว หนึ่งบวกสามเท่ากับ อ่า เท่ากับสี่ เก่งมากเลยค่ะ มีสุนัขทั้งหมด สี่ตัว ก็ใส่จำนวนผลลัพธ์ลงไปในช่องนี้ให้ถูกต้องนะคะ อ่า ให้นักเรียนทำอ่า ทำหน้านี้นะคะ ถึงข้อสามนะคะ ข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ แล้วให้นักเรียนใส่คำตอบลงไปในช่อง ในช่องนี้ได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง กบสามตัว กบ กบสามตัวกับกบสองตัว มีกบทั้งหมดกี่ตัว เพราะฉะนั้นเอาเลขสองจำนวนนี้ไปทำอะไรกันคะ ไปบวกกันและหาผลลัพธ์ใส่ในช่องนี้นะคะ อ่ะ ข้อสอง นกสองตัวกับนกสี่ตัว มีนกทั้งหมด จุดๆๆตัว อ่า เพราะฉะนั้นในช่องนี้ให้นักเรียนใส่คำตอบลงไปนะคะ เอาเลขสองจำนวนนี้ไปบวกกันและหาผลลัพธ์ใส่ในช่องนี้ อ่ะ ข้อสาม ลิงหนึ่งตัวกับลิงห้าตัว เอาเลขสองจำนวนเหมือนเดิม เอาเลขสองจำนวนนี้ไปบวกกันนะคะ แล้วก็ใส่ผลลัพธ์ในช่องนี้นะคะ อ่ะ ถัดมา ถัดมา เป็นการเขียนประโยคสัญญาลักษณ์นะคะ และหาคำตอบนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่ะ มีสมุดสีเทาสองเล่ม อ่ะ สีเทาอยู่สองเล่ม กับสมุดสีฟ้า สามเล่ม มีสมุดทั้งหมดกี่เล่ม อ่า มีสมุดทั้งหมดกี่เล่ม บรรทัดที่หนึ่ง จะเป็นวิธีการเขียนแบบแสดงประโยคสัญลักษณ์ บรรทัดที่สอง เขียนโจทย์และหาผลลัพธ์ลงไปนะคะ สองบวกสามเท่ากับสี่เหลี่ยม บรรทัดนี้เราจะไม่ใส่คำตอบลงไปนะคะ ให้ใส่สี่เหลี่ยมไว้นะคะ เพราะเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ บรรทัดต่อมา บวกเลขและหาคำตอบลงไปนะคะ หลังเครื่องหมายเท่ากับนักเรียนจะต้องใส่ผลลัพธ์ลงไปด้วยอ่ะ ตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ คุณครูจะแสดงตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำถึงข้อที่เจ็ดเลยนะคะ ข้อที่เจ็ดหน้าที่ห้าสิบเก้าเลยนะคะ ให้นักเรียนทำถึงข้อนี้เลยนะคะ หน้าเสื้อ อ่ะ รูปเสื้อนะคะ อ่ะ ห้าสิบเจ็ด หน้าเสื้อนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง เก้าอี้ หกตัวกับเก้าอี้หนึ่งตัว มีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว อ่ะ บรรทัดแรก จงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เขียนได้อย่างไร อ่ะ เขียนได้อย่างไรคะ อ่า หก เขียนได้ดังนี้ หก บวก หนึ่ง เก้าอี้หนึ่งตัวเท่ากับ สี่เหลี่ยมนะคะ เวลาเขียนอย่าให้เลยจุดเส้นปะนะคะ อย่าให้เลยจุดเส้นปะนะคะ อ่ะ หกบวกหนึ่งเท่ากับสี่เหลี่ยม บรรทัดที่หนึ่งนี้จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์โดยที่ไม่ต้องใส่คำตอบ ส่วนบรรทัดที่สองนี้จะต้องเขียน อ่า การบวกเลขแล้วก็ใส่ผลลัพธ์ลงไปวิธีการบวกเลขนะคะ อ่ะ บรรทัดที่สอง หก บวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าอี้หกตัวบวกกับเก้าอี้หนึ่งตัว อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ บวก เอาเลขอะไรไว้ในใจ เลขหกไว้ในใจ ชูขึ้นมาอีกหนึ่ง อ่ะ ชูขึ้นมาอีกหนึ่ง เป็นเท่าไหร่คะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ เป็นเจ็ดนะคะ วิธีการทำทำแบบนี้นะคะ อ่ะ ให้นักเรียนทำถึงข้อเจ็ดเลยนะคะ ข้อต่อมา เป็นการบวก เป็นการหาผลบวกแบบแนวตั้ง อ่ะ รูปเลมอน เป็นการหาผลบวกแบบแนวตั้งนะคะ ให้นักเรียนใส่ผลลัพธ์บวกแบบแนวตั้ง ให้นักเรียนใส่ผลลัพธ์ลงมาเลยนะคะ แปดข้อ ส่วนข้อเก้า ส่วนข้อเก้าถึงข้อยี่สิบสองนะคะ ตั้งแต่ข้อเก้าถึงข้อยี่สิบสอง เป็นการบวกแบบแนวนอนนะคะ เป็นการบวกแบบแนวนอนนะคะ เอาเลขที่มากกว่าไว้ในใจนะคะ แล้วก็นับต่อไปนะคะ ให้นักเรียนใส่ผลลัพธ์ในช่องสี่เหลี่ยมดังนี้นะคะ อ่ะ วันนี้ วันนี้ทำถึงหน้านี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในสัปดาห์ถัดไป นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในสัปดาห์ถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วก็นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัด แล้วก็รบกวนให้ผู้ปกครองถ่ายรูปมาด้วยนะคะ เพื่อจะได้เช็คเวลาเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ